สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้กะอ้นมาต้มกระดูกหมูเด้อพี่น้องเด้อ สิอ่อมใส่ผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ผักขี้เหล็กกะต้มจืดแล้วเรียบร้อยแล้ว กระดูกหมูบ่าวเต้ไปขอซื้อนำเขา 20 พันเพิ่นว่า ต้ม กระเทียมกะแกะแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ล้าง ล้างแล้วก็ทุบ แกงใส่ผักขี้เหล็ก นี่ผักขี้เหล็กของเฮา ที่อ้นไปเก็บกับออโต้เมื่อเช้านี้พี่น้อง เก็บกับออโต้กับบ่าวเต้พี่น้อง จืดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จะอ่อมนะพี่น้องเด้อ ใส่ไข่มดแดงก็บ่มีพี่น้อง บ่เป็นหยัง บ่มีก็บ่ใส่นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมๆ พี่น้อง ลมพัดลมเพ แล้วแล้ว อ่อมผักขี้เหล็กพี่น้อง นี่นะ อ่อมผักขี้เหล็ก แต่เฮาก็สิเอาะให้น้ำมันน้อยลงอีกพี่น้อง น้ำมันยังหลายอยู่ เอาะไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ต้มสองน้ำมันพี่น้อง อ้นละบ่มักขม อันนี้ขมขมพี่น้อง ขมแฮงเลย เอาะอีกก่อน ปกติหั่นต้องต้มสามน้ำ สี่น้ำพุ้นแหละ อันนี้บ่าวเต้ต้มสองน้ำ อ้นละมาแกงพี่น้อง บ่ไหวแล้วพี่น้อง หิวข้าว บ่ได้กินข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ใส่ผักหอมบั่วลงไป หอมบั่วลงไปแล้วก็ผักแมงลักพี่น้อง ถ้ามีไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดงแซ่บพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะเนาะ อันนี้เฮาแกงใส่กระดูกหมูล้าๆ แล้วก็ผักนี่พี่น้อง บางคนมักกะทิก็ใส่กะทิ แกงส่ำนี้นะพี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ อ่อมผักขี้เหล็กเฮา แล้วเรียบร้อย อ่อมผักขี้เหล็กพี่น้อง โทรหาอ้นแล้วว่าสิแบ่งไปเพิ่น เพิ่นบ่ฮับสายเนาะ ย้านว่าเพิ่นบ่อยากหั้นนะ เพราะว่าอ้นลาวบ่มักกินขมปานใด อ้นเพิ่นบ่ได้ต้มจืดปานใด เอื้อยกินก็สิแบ่งไปให้เอื้อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดี มากินอ่อมขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กพี่น้อง FC เพิ่นว่าอยากให้ <laughs> บ่ให้ค้างติดติบข้าว โอ้แม่นเฮือนในห้องบ่จัง มาพี่น้อง กินอ่อมขี้เหล็ก บ่ขมเลย พอดีอร่อย
ผมบ่
พอดีอร่อยบ่ขม
สบายดีพี่น้อง
เอาไปทางเก่าจ้ะ
มากินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ
ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
แกงฮ้อนเลยล่ะ ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
ลงตลาด ว่าจะไปซื้อไข่มดแดงผมเขายังบ่ลงมาขาย ที่เขาซื้อกระดูกหมูของเขา20,000เนาะ ตอนประมาณเท่าไหร่วะ20 บาทบ่ฮอดบ่
20,000 30 บาทบ่
อืม บ่ขมบ่ชอบเออ ถ้ามันจืดแล้วมันบ่ได้รสชาติของขี้เหล็ก มันต้องขมๆขี้เหล็กมันจะแซ่บ ครับเด้อ
จะโทรหาหยาบ่
เขาบ่สบาย โอ้ยจนเพิ่นพี่น้อง อายุหลายแล้ว
ต้มผ่าลูกเนาะ
บ่ มันจะหอมอุ่นอยู่
มันขมหรือมันอยากส้ม กินข้าวแล้วจะสิกู้เครื่อง
อืมอร่อย
ปากเครื่อง
ถั่วแซ่บนะ มันใช่รสชาติขี้เข็บบ่แม่นขี้เหล็ก บางคนก็น้ำหนึ่งกูนะแก้บ่
โอนสงสัยนอนแล้ว
นอนแล้วตอนเที่ยงอ่ะ1 โมง1 โมงปลาย
ຖ້ວຍລາວຢູ່ຫຼັງຕູ້ພຸ້ນ ເອົາລົງມາເດີ້. ຕັກໃສ່ຖ້ວຍລາວ ເອົາມາສົ່ງ ມາສົ່ງປ້າເລີຍ.
ກະດູກໃສ່ຫຼາຍກໍບໍ່ໂອເຄນະ ມັນເປັນແກງຢ່າງອື່ນນະ ຕ້ອງໃສ່ແບບສີນົວໆ ພໍໄດ້ແຫ້ງ. ມື້ນັ້ນບ່າວອ້າຍແກງອັນນັ້ນ ແກງຫຍັງ ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ໄກ່ໃຫ້ກິນ.
ແຊບ
ບໍ່? ພໍກິນຢູ່.
ບ່າວອ້າຍບໍ່ເຫັນມາເລີຍດຽວນີ້.
ໂອ້ ຕາຍດຽວນີ້.
ຟັງພຸງ.
<laughs> ໂທໄປຫາເທົ່າໃດ ຢູ່ໃສວະ ບ້ານດົງພຸງວະ.
ເລື່ອງຜູ້ສາວ.
ຫາເງິນຫາວຽກແລ້ວກັນ ຫາຜູ້ສາວ.
ຫາເງິນນະເນາະ.
ທາງແຖວພາກອີສານເນາະ ແກງເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ເຂົາເຈົ້າແກງ ເຫັນ FC ຄອມເມັນມາວ່າເຂົາບໍ່ໄດ້ຕຳນະ.
ກໍ
ເຂົາແກງແບບເປັນໃບເລີຍ.
ແບບນັ້ນກໍໄດ້ຄືກັນ ແຕ່ແບບນີ້ມັນຊິຄັກແບບໜຶ່ງ ມັນແບບຫຍັງ ແບບເລະໆ ພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຄືກັນແບບເປັນໃບ.
ແກງເປັນໃບ.
ແຕ່ຂ້ອຍມັກຕຳ ເພາະວ່າມັນຊິແບບຫຍັງ ເລະດີນະ.
ເຄີຍວ່າຊັ້ນຊະ ພໍ່ແມ່ເຄີຍເຮັດໃຫ້ກິນ ແລ້ວເຄີຍເຮັດແບບນີ້ ເຮົາມັກແບບນີ້ ເຮົາເລີຍຄຸຍກິນ. ໝໍ້ໜຶ້ງຄືໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່ມີບັດ ເຮົາປຸກຂຶ້ນ
ບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນດອກ ບໍ່ທັນໄດ້ໜຶ້ງດອກ ເຮົາກໍມາ
ມາແລ້ວ. ທອດມັນ ข้าวเช้าพี่น้อง จะเป็นข้าวแลงแล้ว ข้าวเช้า
หลายเติบเนาะ ลูก 20,000 กันเนาะ ถามแม่ค้า ขายบ่กระดูก 20,000 แล้วก็เบิ่งเติบ เออ ขายก็ขายไป
บ่ เอาโลหนึ่ง 60 เออ
เออ นั่นนี่ขายบ่
ขีดหนึ่ง 6,000 กระดูกนี่ มันก็ได้หลายขีด ได้ 3 ขีด ได้ 3 ขีดปลาย
พอดีว่าสิเอา 25,000 ก็สิใส่แต่ไข่มดแดง ได้ลูก เงินไป
เอา ก็เห็นอยู่วัน ออโต้ให้พี่น้อง <laughs> ออโต้ให้ ตื่นแล้ว ตื่นมาพอดีเลยเนาะ
เท่ได้เสือนี่
สั่งเลยเสือมะนาว
เห็นเลย
ตากว้าง
นอนร้ายขนาดมือ
ตากว้างบัด
ตากว้าง ได้เลย บอกกัน กอดเอาข่อยได้ เป็นหยังลูกตื่นมาคือไห้ลูก หึ บ่ฮ้อง พ่อ แม่ พ่ออยู่ไส แม่อยู่ไส เนี่ย
ลงน้ำตา บ่จังนะ ไข่ลูกนั่นติ
หมดแล้ว
ต้มแล้วลูก
ยังต้มอีกหน่อยหนึ่ง ไปซื้อข้าวเอา กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขา กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขา ขอโทษละ พระธุดงค์เนาะ ธุดงค์หลายองค์พี่น้อง ช่วงนี้ธุดงค์หลายเด้อน้องครับ เห็นตลอด กินบ่แกงขี้เหล็กลูก โอ้ย โอ้ย
โอ้ย กินน้ำลงเด้อ
แล้วพอกินน้ำปะ
กินน้ำ เอาพี่น้อง คลิปนี้สิไปก่อนนะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ลาไปก่อน